สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้เด็กๆตื่นนอนตอนเช้า อากาศเป็นยังไงบ้างคะ อากาศหนาวเย็นอยู่เลยใช่ไหมคะ เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ สวมเสื้อกันหนาวให้อบอุ่นนะคะเด็กๆ จะได้สุขภาพแข็งแรงค่ะ จะได้ไม่ป่วยใช่ไหมคะ วันนี้วิชาภาษาไทยของคุณครู เด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยของคุณครูยิปก็จะพาเด็กๆมา ทบทวนพยัญชนะไทยกันนะคะเด็กๆ แล้วก็มาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ แล้วก็ยังมีใบงานด้วยใช่ไหมคะ วันนี้ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะเด็กๆมาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้พยัญชนะไทยของเรามีกี่ตัวคะเด็กๆ พยัญชนะไทยมี 44 ตัวใช่ไหมคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด ขอควาย ต่อไปคือตัวอะไรคะเด็กๆ คอคน คอระฆัง งองู จอจาน จอจานแล้วอะไรคะ ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ถอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก จบแล้วนะคะเด็กๆ พยัญชนะไทยของเราเด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาภาษาไทยเล่มที่ 4 เล่มนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็เปิดไปที่หน้าที่ 23 มี2นำ3นะคะ วันนี้ คำสั่งเขาบอกว่า อ่านคำและลากเส้นโยงภาพกับคำให้สัมพันธ์กัน เราก็จะมา อ่านคำและก็โยงไปพร้อมๆกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆอ้าวเด็กๆดูจากรูปภาพแรกค่ะ คือรูปอะไรคะ ปากใช่ไหมคะ ปากอยู่ไหนนะ ปากสะกดยังไงคะเด็กๆปอากอปาก ปอากอปาก เอ๊ะอยู่ไหนนะ ปอปลาใช่ไหมคะเด็กๆขึ้นต้นด้วยปอปลา คือคำไหนเอ่ยคำว่าปากค่ะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ โยงเส้นได้เลยค่ะปออากอปากเห็นไหมคะเด็กๆต่อไปค่ะ เป็นรูปอะไรคะ รูปช้างใช่ไหมคะ คำว่าช้างค่ะชออางอช้างช้างไม่โถช้างชออางอช้างช้างไม่โถช้างเอ๊ะพยัญชนะต้นคือชอช้างใช่ไหมคะเอ๊ะขึ้นต้นโดยชอช้างอยู่ไหนนะ โอ้อยู่นี่นี่เองคำว่าช้าง เด็กๆโยงเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะต่อไปค่ะเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปว่าวนั่นเองค่ะ วออาวอวาว วาวไม่เอกว่าว วออาวอวาว วาวไม่เอกว่าว พยัญชนะต้นคือ วอแหวนนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆวออาวอวาว วาวไม่เอกว่าวอยู่ตรงไหนนะ ว้าวอยู่ตรงนี้นี่เอง ต่อไปค่ะ เป็นรูปดาวใช่ไหมคะดออาวอดาวดออาวอดาวเอ๊ะดอเด็กขึ้นต้นด้วยดอเด็กใช่ไหมคะเด็กๆดออาวอดาวเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ อ้าวโยงเส้นได้เลยค่ะคำว่าดาวนะคะ ต่อไปค่ะสุดท้ายเลย ก็คือจออานอจาน จออานอจาน ก็คือคำว่าจานใช่ไหมคะเด็กๆเรียบร้อยแล้ว แบบฝึกหัดของเราก็ได้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆต่อไปค่ะ เราจะมาทำใบงานกันนะคะเด็กๆ ใบงานวิชาภาษาไทย ประจำวันศุกร์ที่ 24 เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2564 ของเรานะคะ เด็กๆได้แล้ว เขียนชื่อนามสกุล พร้อมกับอนุบาล2ทับอะไรอย่าลืมนะคะเด็กๆ อ้าว เรา มาดูหน้าตาของใบงานของเราเลยค่ะเด็กๆ วันนี้คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนประสมคำและหัดอ่าน เราจะมาประสมคำและหัดอ่านกันนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาประสมสระ อี สระอีออกเสียง อี เด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำแรกค่ะ สระอีของเราคำแรกในวันนี้ก็คือ รอเรือประสมสระอี แล้วก็มีตัวสะกดก็คือบอใบไม้ใช่ไหมคะคำนี้อ่านว่า รออีบอรีบ รออีบอรีบ อ่านว่ารีบนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ทีนี้เราจะมาเติมกันนะคะเด็กๆ อ้าว งองูประสมสระอี แล้วก็มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่า งออีบองีบ งออีบองีบ อ่านว่างีบนั่นเองค่ะเด็กๆ อ้าว เด็กๆเขียนให้สวยงามเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปค่ะเด็กๆ ทอทหารประสมสระอี แล้วก็มีมอม้าเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่า ทออีมอทีม ทออีมอทีม อ่านว่าทีมค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ มอม้าประสมสระอี และก็มีดอเด็กเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่า มออีดอมีด มออีดอมีด อ่านว่ามีดนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ปอปลาผสมสระอี แล้วก็มีนอหนูเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะเด็กๆ คำนี้อ่านว่า ปออีนอปีน ปออีนอปีน อ่านว่าปีนนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะอ่านได้ใช่ไหมคะ แบบฝึกหัดของเราก็ได้จบลงไปแล้วพร้อมกับใบงานใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ พยัญชนะไทยมีกี่ตัวคะเด็กๆ 44 ตัวใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้คุณครูอิฟก็ขอฝากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะเด็กๆและก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วเวลาเด็กๆไปหยิบจับสิ่งของไม่ว่าอะไรก็ตาม เด็กๆหมั่นล้างมือนะคะเด็กๆเพื่อป้องกันโควิดนั่นเองใช่ไหมคะสำหรับวันนี้การเรียนการสอนวิชาภาษาไทยก็ได้จบลงไปแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย